สวัสดีครับ อัปเดตนะครับของ Office 365 นะครับ ใน PowerPoint และใน Word นะครับ ตรงการสั่งพิมพ์ด้วยเสียง Dictate นี้นะครับ มีการรองรับภาษาไทยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาใช้งานกันดูนะครับ เริ่มต้นก็มาที่แถบเครื่องมือ Dictate นะครับ เลือกเป็นไทยนะครับ พอเลือกไทยแล้วนะครับผม เราก็ลองดูนะฮะ เราคลิกที่ตรงกล่องนี้นะครับ กด Dictate แล้วเดี๋ยวผมจะลองพูดให้พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ทดสอบการพิมพ์ด้วยเสียง นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ ใน PowerPoint นะฮะ ไปดูที่ Word กันบ้างนะครับ แถบเครื่องมือหน้าแรกหรือ Home เหมือนกันนะครับ ที่ Dictate นะครับ มองลงมาก็จะมีภาษาเพิ่มเติมนะฮะ เป็น Preview Language เนี่ยนะครับ มีจีนไต้หวันนะฮะ มีอังกฤษที่เป็นสำเนียงออสเตรเลีย อินเดียนะฮะ ฝรั่งเศส สำเนียงแคนาดานะครับ ฮินดูนะฮะ ญี่ปุ่น เกาหลี นอร์เวย์อะไรนะฮะ ลงมาถึงข้างล่างนี้ครับ ภาษาไทยครับผม มาแล้วนะครับ ผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็ลองคลิกเลือกนะครับ Dictate เลือกเป็นไทย พอเลือกปุ๊บก็จะมีติ๊กถูกภาษาไทยขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับ เช่นกันครับ เอา cursor นะครับ ไว้ที่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Dictate แล้วก็จะลองพูดภาษาไทยให้เขาพิมพ์นะครับ แบบนี้ก็เวลาประชุมก็ถอดเสียงได้นะครับผม สวัสดีครับ ทดสอบการพิมพ์ด้วยเสียง เป็นภาษาไทย บันทึกการประชุม วาระต่างๆ ต่อไปนี้ก็จะทำได้อย่างง่ายดายครับ เป็นยังไงฮะ อันนี้คือ Word นะครับ PowerPoint ต่างๆนะครับ พิมพ์ด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม